ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่รู้จักหัวดอกบ่วิ่งหาได้นี่
งวดนี้ให้วิ่งหา
มันนี่วิ่งหา
บนบ่
บน
ว่า
อืม
นี่ก็หวดนี่ตมาว่าสิเขาทั้งบนทั้งล่างอีก
อืม
ตมาฝันจังซี่เด้อให้ว่าฟังครับครับ
อ่าเอาว่าว่าความฝันนะครับ
ฝันว่าโยมอะใส่สุดคือสุดมาแบกปืนลูกซองมาบอกหนึง
อืม
มาว่างไว้สิมาให้ตมาอย่างไรตมาเป็นพระให้ปู่เอาโลดพุ่นน่ะปืนลูกซองมันก็เรามีทะเบียนแม่นบ่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เลขทะเบียนมันนี่มันสิมีอยู่ห้าแปดห้าเจ็ด
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin Tวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาปู่เสือนะครับ ผู้ที่ให้เลขเด็ดแม่นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับปู่เสือสายเขมร หรือว่าปู่เสือเขมรชายแดนไทยกัมพูชานะครับ คุณผู้ชมไปเราไปหาปู่เสือกัน
แล้วโอ้ยหักของกูเลยฮัน
อืมส่วนหลายเขาสิเอิ้นปู่เสือสายเขมรบ่ครับ
ปูเสือซื่อๆแหล้วแต่ก่อนได้เริ่มแรกเลยปีแรกแล้วเขาเผื่อเขาลงมาปูเสือสุรินทร์เขาว่าก็ต้องลงสุรินทร์เดี๋ยว
อืม
เสือสายคอมเมนต์
อย่าอย่าอย่าระบุขนาดนั้นว่าที่พู
ปู่เสือสายเขมร อย่าเอาว่าสุรินทร์เถอะเนาะ
ที่แรกเขาลงสุรินทร์ครบสิบยังสิส่งไปให้
ครับผม
แต่เหลือนรุ่นนี้รับประกันให้
เหรียญรุ่นนี้รับประกันเลย
อ่า
โอ
หลวงปู่สวง
้
หลวงหลวงปู่สวงมี
เอ๊ะเพชรเพชรเอาเอาตัวเด็กมา
สมาเฮ็ดมาไว้ร้อยกว่าเหรียญ
อนุญาตครับ ผมขออนุญาตเบิ่งหน่อย
ตัวนี้หลวงปู่มุมได้ในวัดวันวัดพระศาสตร์นี่
โอ้ยอยากได้จะลุกปูมุมน่ะนะ
หลวงปู่เสือหลวงปู่มุมเหลือบ่หลายเหลืออยู่ห้าเหรียญนี่
รุ่นใดปู
รุ่นปสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อันนี้หลวงปู่มุม
เออหลวงปู่มุมนี่หลวงปู่สวงนี่
ได้ครับหลวงปู่สวง
ออก
ต้นนี้หลวงปู่สวง
ช่วง อ่าหลวงปู่ปู่มุม มุมพระวัดพระธาตุ
ครับ
ที่เขต
โอ้
ทั้งแต่
ปล่อยเหรียญเท่าไหร่ครับ ประมาณ
แต่มาเอามาแต่มาไปเอาน้ำเพลินเอาเพิ่นใหายมาลอยเหรียญแต่มาหยอดเงินให้เพิ่นหมื่นหนึ่งหยอดใส่ตู้เพิ่นหมื่นหนึ่ง
อ๋อ ร้อยเหรียญ
เออหยอดให้เพิ่นหมื่นหนึ่ง
ตกไป
แล้วแต่มาเอามาจังซี่บัดโยมศรัทธาแต่มาแต่มาสิเอามาให้เขาซอยเขาถูนะผู้ใดโอน
อืม
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ
อืม
บอกเขาไปแล้ว โอนเงินมาพันหนึ่งผู้สิให้ไปสองเหรียญนะ
โอ้พอได้อยากเฮ็ดบุญโอนเงินไปพันหนึ่งให้สองเหรียญเลย
เออ
ของแท้
เงิน ครับ มันมันเขาไม่มันได้แบบเขาโอนมาให้ยี่สิบกว่าคนแล้ว
อืม
มันออกไปหลายแล้วแต่มาเอาเอาแต่มาเอามาหลาย
อืม ครับ เหรียญนี่ถือว่าของแท้เด้เนาะ
แค่ของของของแท้บ่แม่นของก๊อป
ของแท้ได้สายเขมร คือแถวนี้มันสิเป็น
แต่อยู่นี่
หม่องของหลวงปู่สวงอยู่เลยเนาะ
อยู่นี่ไปอยู่นี่ไปวัดเขาบ่ไกลเลย
ครับ
สิบกว่าโลนี่
วัดหยังครับ
วัดไทยพัฒนาบ่ไกลเด้เออบ่ไกลเลย
วัดไผ่พัฒนา ครับ ไปหมองบ้านจะบกนี่เนาะ
เราก็มานอนอยู่นี่ แต่มาบ่ทันได้บวชนี่ก็มานอนอยู่บ้านบกนี่
บ้านบ้านบก
เออบนบนเรานอนเขาเฮ็ดรูปร้อยเห็นบ่
ครับ
อ่า
ผมเคยไปอยู่เขาเอิ้นกระท่อมสูงเนาะ
กระท่อม
ปูเนาะ
ได้ยิน
ครับ
ปูเสือ
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวดีบ่
อัน ได้ได้ยิน
ได้ยินข่าวดี
ได้ยินข่าวก็เลยมาตามที่ได้ยินน่ะล่ะปู
ดังตึงแท้เนาะ
เออดังตึง กะว่าสิมาหาแนวทางหาโศกหาลาภฝาก FC ล่ะปู่
อ่าแนวทางมันก็ไม่ผิดไม่ถูกอยู่หั่นล่ะยังว่า
ครับ
ครับผม
แต่หายไปมันก็บ่พลาดจักฮอดได้ล่ะบ่มันบากว่าเด้
อื
อืม
ม
เน้นตัวใดคือยังเพราะอันนี้บัดมันออกเน้นเขาให้เขาหาศูนย์เนาะมันออกหาศูนย์นี่นักแฮง
ครับ
ครับ
มันไปออกเก้าศูนย์บ่ได้เน้นแล้วเลขมันสองหางเนาะ
อื
อื
ม
ม
มาเบิ่งให้เบิ่งอยู่เลขสองหาง
งวดงวดเอ่องวดที่แล้วได้ได้ตัวใดกับปู่
ได้เลขหางเดียวแต่ตัด เป็นสามหางได้เก้าหาศูนย์ก็ตัดเก้าศูนย์แล้วก็หาศูนย์แล้วเก้าหาเท่านั้น
อ๋อ
เอ่อก็เลขเลขสูตร
อืม
เลขสูตรมันก็ได้สองแปดหนึ่งก็ตัดสองอันเท่านั้นนี่ไม่ได้ตัดหลาย
สอง สองแปดหนึ่ง
เออ
อันนี้เลขสูตร
เลขสูตรสองแปดหนึ่งมันก็เข้าบน
เก้า เก้าห้าศูนย์นี่เป็นเลขอย่างปู่
ครับ
เลขฝัน
เลขฝัน
เออ นี่นี่กะเลขเลขฝันก็อยู่หันเลยที่จะหา
โอ้ อ๋อ
เบิ้งเบิ้งสิเบิ้งให้เบิ้งเลขฝัน เลขฝันกับหางหนึ่งนี่นี่นี่
งวดคืองวดที่แล้วบ่ปู่
บ่
ฮะ
งวดที่แล้วเนาะ
หมดที่แล้วล่ะ คือกันเลย
งวดที่แล้วอ๋อ
คือกัน
งวดนี้แห้งฝันจะแห้ง
ฝันจ่าแห้ง
งวดนี้ฝันจ้าเลย
ฝันมือวันพระนํ
อ๋อ
อืม
ฝันว่า
เอาเอาเดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทีละ
โยม
step เนาะ
ฝัน
ก็คือถามก่อนว่าเลขปูเนี่ยมีเลขฝัน
กับเลขสูตรเลขสูตร
กับเลขสูตร
เลขคำนวณไว้ง่ายเลขคำนวณอ่า
เลขสูตรคำนวณเนาะ เอ่อระหว่างสูตรคำนวณกับความฝันนี่มันต้องตรงกันแม่นบ่หรือว่าจังไหน
ลังงาหวดมันก็เข้าตรงกัน
บางงวดใดตรงกัน
เออ เลขลังหวดมันก็
อืม เอ่อคนละโตว
บางเทื่อก็เลขฝันเขา เขาล่าง
ครับ
เลขสูตรเขาบนจังซี่นะ
อ๋
อืม ครับ
ตลอด
อครับ อืม
สูตรมันหนึ่งเลขสูตรนี่ต้องล่างจ้าๆเลยเข้าสูตร
อ๋อเลขสูตร
โอ้เลขสูตรว่าเลขฝัน
เลขฝัน เลข
เลขบนสูตรก้อนนั่นเลข เลขบน เลขฝันขึ้นบนสองหก
อ๋
ครับ
เลขสูตรลงล่าง
อ อ๋อ
อืม
เออ
อืม
หวดวันหนึ่งก็เลขฝันลงล่าง เลขสูตรขึ้นบนแปดหนึ่ง
ครับ อืม
นี่ก็หวดนี่ตมาว่าที่เขาทั้งบนทั้งล่างอีก
ครับ
ครับ
อ๋อ คิดว่า
อืมคิดว่า
คิด คิดว่าสิเขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่แต่เลขตัวเดียวกันได้นี่เลขสามตัวนี่ตัวเดียวกัน แต่ตมาแปลออกมันเป็นเลขฟัน
อืม
ตมาฟันอย่างสี่เด้อให้ว่าฟัง
อ่าเอาว่าว่าความฝันนะครับ
ครับครับ
ฝันว่าโยมอ่ะใช้สุดคือสุดทหารล่ะตมาฟันอยู่นี่ละมือมันพระมาแบกปืนลูกซองมาบอกหนึ่ง
อืม
อ๋อ
มาปูปูลูกซองเอามาให้เด้อนี่ฝากมาให้นี่แล้วสิแบกเขาในบ้านกับคนหลายคนบ่แบกไปดอกคนเอาปืนมามาวางไว้สิมาให้ตมาอย่างไรตมาเป็นพระให้ปูเอาโลดพุ่นเนาะ
ครับ อืม
ตมาก็เบิ่งปืนลูกซองมันก็เรามีทะเบียนแม่นบ่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เลขทะเบียนมันนี่มันสิมีอยู่ห้าแปดห้าเจ็ด
อืม
ทับหก
ค่ะ
ห้าแปดเจ็ดทับหก
ห้าแปดเจ็ดทับหก
เออ
ไอ้นี่คือทะเบียนปืน
ทะเบียนปืนแต่มาก็เลยให้ให้โยม
อ๋อ
อืม
เขามาไปหมดเช้า
อ่าจังไหนต่อว่าความฝันก่อนครับ
แปดเจ็ด หก
เท่านี้แหละ
อ๋อ เท่านี้นี่บอก
เออ
โอ
ห้า
้
ตรงกันเลยตัวนี้
แปดเจ็ดทับหก
ห้าแปดเจ็ดทับหก
เป็นปืนลูกซองเลยลูกซองยาว
อื
ครับ
ม
แล้วมาไม่ต้องเอาไว้ดอกยันตำรวจมาจับ
ครับ
มันไปจับดอก ผมเอาไว้ว่าปืนผม
อืม
เลขสูตรเด้อเลขสูตรมันได้สองหางคนนี่
เลขสูตรได้สองหาง
เลขสูตรมันได้หกเก้าห้ากับสี่เก้าสาม
ครับหกเก้าหากับสี่เก้าสาม
อืม
อื
เลขสูตรนี่คือเลข
ม
เลขคำนวณ
เลขสูตรคำนวณ
เลขคำนวณ
อ๋อครับหกเก้าห้า
อืม
มันสิได้อยู่
สี่เก้าสาม
มันสิได้อยู่สามสูตรมันมันเข้ามันเข้ากับเลขฟันนำได้นี่
ครับ
มันเข้ากับเลขฟันนี่เจ็ดห้านี่ก็หาเจ็ดนี่
อืม
ครับ
หาเจ็ด
เจ็ดหากับหาเจ็ดเลขฝัน
อืม
นี่ตัวตัวแปดหานี่
เอาเบิ่งเบิ่งทางผลก่อนฮะ
ครับ
แต่แต่เลขสูตรนี่แต่มาให้ให้ไปสองคู่เท่าไหร่มันมีเก้าหากับเก้าสามเท่าไหร่
อื
มาสองหาง
ครับ
ม
นี่มันเลขอันม้วนกลมไว้นี่เลขฟัน
อ๋ออ่าอ่าอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเลขของของความฝันของปู่ก่อนครับใส่ให้ให้เบิ่ง
ตัวนี้เลขล่างกับเลขสูตรเด้อนี่เลขล่าง
ให้ให้ให้เบิ่งแหน่
นี่เลขเลขสูตรมันได้สองคู่นี่
ครับ
หกเก้าห้าสี่เก้าสามนี่แหละก็ตัดเอาตะหางมาสองตัว
หกเก้าห้ากับสี่เก้าสามนี่เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะปู่
อ่า เลข เลขสูตรคำนวณ
ครับ อืมไอ
แต่บ่บ่ได้ฟันธงเอานี่ฟันธงเอาเลขฟันนี่สองคู่นี่ถ้าเน้นคู่นี่แห้ง
เลขฝันก็คือเลขแปดหาหนึ่งกับแปดหาเจ็ด
นี่นี่ ว่าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันก็เลยเอาหนึ่งมาใส่
อ๋อแปดหาหนึ่งแปดหาเจ็ดนี่ กันหนึ่งกับเจ็ดอาจที่เป็นตัวเดียวกัน
เออ ก็สิกันมันหยังหมู่คือหมู่คือคืนวานนี่มาฝันว่าเอฝันว่าผู้เฒ่ามาเล่น
อืม
เล่นโทรศัพท์อยู่นี่มันไล่เล่นโอ้ผลยกโทรศัพท์ผลแปดห้ามาเต็งหนึ่งมาแรงเนาะก็เลย
อ
อื
ม
นี่
ม
มาฝันซ้ำ
มาพันมาพันซ้ำอีกว่าแปดหามาแรง
เออ แปดห้าเต็งหนึ่งมาแรงเนาะ
แปดห้าเต็งหนึ่ง
นี่แหละก็สิมันใจดี้
โอ ก็เลยเป็นแปดหาหนึ่งว่าสันดอกบู
เออแต่แต่เลขเลขนี่เลขสูตรนี่บนมันได้ข้างบน เลขเลขสามเลขอันนี้หลักสิบมันได้เลขสามกับเลขศูนย์
ครับ
หลักหน่วยมันได้เลขห้าเลขแปดเลขเก้านี่ก็เลยเอาทางคู่นี่มันเป็นเลข
อืม
ไอไอเลขล่างที่ปูเขียนเนี่ย
ล่าง เลขล่างนี่ เลขล่างเป็นเลขศูนย์
หรือเป็นเป็นเลข
เลข
เออ
สูตรบ่
เลขหลักสิบมันได้สามกับศูนย์
สามกับศูนย์
แต่มันได้สามกับหกกับศูนย์แหละแต่มาตัดหกออกแต่มาเอาแต่สามกับศูนย์
อืม
ครับ
แล้วมาเอาสามศูนย์พวกนี้ศูนย์ห้าแล้วก็สามห้าสามแปดสามเก้าศูนย์แปด
อื
อืม
ม ครับ
แต่มาเน้นสองหลักสองหางเน้นสามห้ากับสามแปด
เน้นเน้นสามหากับสามแปด
ตัวมันนั่นก็เป็นตัวประกอบไป
เน้นคือสิขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
อืม
ขีดเส้นใต้ไว้ตัวเน้นแล้วธรรมดาสิวงกลมแหละ
อืม อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมขอปากกาหน่อยขอขีดขีดหน่อย
วงกลมเอาเลยอันบอกไป
ปากกาผมอยู่ไหนท่าน
วันนี้เลขฝันเด้อนี่เขียนบอกเขาแน่ๆ
ไหน
ล่างก็เป็นเลขสูตร
ตาลงตาลง
อืม
ตัวตัวที่วงกลมไว้ก็คือ
เลขตัวเน้น
อ่าอ่ามาเบิ่งเบิ่งหลัก
ตัวเน้น
ๆ เลยอะอ่าท่านสมมติเอ่อคน
ตัวเน้น
นี่เน้นเน้นตัวนี้เลขสามตัว
สุรินทร์
เน้นเลขสามตัว
เน้นเลขสามตัว
เลขฟันเลขฟันเออ
เลขฝันเนาะเดี๋ยวผมขอขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
นี่แหละ อ่าฟัน
อืมเขาบอกให้วงอ่าอ่า
บ่ให้วงบ่ให้วงเดี๋ยวผมขอซองแน่หน่อยหนึงกระสัน
อ่าอ่าเอาไผมาส่องเอา
แหละไม่เท่านี้
อ่าอันนี้เป็นเลขของปู่เสือ
อะ เป็นเลข ขับปูเสือ
สายเขมร
เลขฟันเลขฟัน
ปูเสือสายเขมร
อ่ามีเลขสูตรกับอ่าเลขฝัน
เลขฝันกับเลขสูตร
นี่สองสองตัวนี่
อืม
สองตัวนี่คือตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี้เออ เออแปด
แปด
เจ็ดหาก็แปดหานั่น
อ
อ๋อื
ม
เจ็ดหานี่คือ เน้นเน้นให้อีกตัวหนึ่งเนาะ
เออสองหางนี่ซื้อท่อกันเลยเนี่ย
ให้สองหางโอ้สองหางตัวนี้อะอะเดี๋ยวผมขอขีดไว้ก่อนเด้อ
อ่า อ่าอ่าครับ อ่าเจ็ดหาครับแปดหา
กับตัวนี้อะ
ครับผม
นะผมขอขีดเส้นใต้ไว้หน่อยๆหนึ่งอะ
อืม อืมอืมตัวเน้นตัวเน้น
แต่ตัวนี้แน่นหนักเลยเนี่ยแปด
ตัวเน้น ตัวใดโอ้
เน้น
แปดห้าเออ
ตัวหนักนี่ ผมขอวงกลมไว้เด้อขนาดนักเด้อ
เออหนักตัวเดียวแหละแปดห้าเลย
นักนักคือวงกลม
แล้ว
อะ
หนักแปดห้า
สามห้าล่ะคะ
วงกลมไว้ให้
สามห้าล่ะโอ้สาม
หนัก
อ่าเลขล่างเลขล่างสินี่
ตัวนี้เหล็ก
อะมา
ท่าน
ราง
บัดเทนี้มาเลข
เลขล่าง
เหล็กรางมัน
เลข
สาม
ลัก
ล่าง
ห้า
ลักสิบมันได้สามกับศูนย์
หลักสิบได้สามกับเลขศูนย์
อ่า
ครับผม
อ่า
ลักหน่วยมันได้แปดกับหากับเก้า
ได้สาม
แปดกับหากับเก้า
หาแปดหาเก้าหลักหน่วยมันอ่ะไม่สามตัว
ครับ
หลักสิบหลักสิบมันก็มีสามอยู่แต่แต่สามารถตัดหกออก
อื
อื
ม
ม
อ่าอ่า
ตัดหกออก
บัดบ่ตัดออกมันที่ได้เก้าตัว
อ๋อ ตัดให้มันเหลือหน่อย
อืม
ผู้ใดมาก็เอากับหกหกสามมั้งสิ
ครับ
อืมแต่มักกับหก
หกสาม
ไอไอไอเลขล่างนี่ปูเน้นตัวใดก็วะ
สาม
เน้นสามหากับสามแปด
สามห้ากับสามแปด
สามห้ากับสามแปด
สามหากับสามแปด
หนักหนักหนักที่จริงกับสามแปดแหละตัวหนักเลย
หนัก
ตัวหนักเลยคือสามแปด
เออวงไปตัวเดียวเลย
สามแปด
อืม
สามหาเดี๋ยวผมขอขีดไว้หน่อยๆหนึงเนาะ
ตัวรองอ่ะ
สาม
ให้ FC เบิ่งง่ายๆสามหาคือตัวรองเนาะ
อืม
ตัวรอง
สามแปดคือตัวเท
นั่นแหละตัวแทบมันนะ
ตัวแท้
ตัวหนักตัวหนักเลยก็คือตัวนี้
วงไว้เป็นยังพี่
อ่า
เอาขอวงกลมไว้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอวงกลมไว้เด้อ
จวดจาดฟาดบึ้มแล้วเด้อ
จุดจัดฟาด
โอ้จวดจาดฟาดบึ้ม
อืม
ถ้าพวกเขาก็จังค่อยมานำเบิ่ง
เอา อืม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 เป็น
อ๋อ
บัดผู้ใดโทร
แนวทางเนาะปูเนาะ
อ่า
นำผู้นั้นจะได้
อ่า
สรุปแล้วก็มีอยู่ที่เน้นๆก็คือมี
มีสองหางเอง
สองหาง
สาม
บนล่าง บนล่าง
บนนี่เน้นที่เอ่อห้าเจ็ดกับแปดห้าแต่ว่า
แปด
ตัวนี้ตัวบนเนาะ
ค่ะบน
ผมเขียนขอเขียนไว้หน่อยหนึงเนาะเอาเอาตัวนี้หน่อยเนาะ
บน
อืม
อะ
บนเน้นแปด
ตัวนี้ล่าง
ล่างล่างเขียนไว้แล้ว
ห้าเจ็ด
อ่าล่างมีแล้วอะโอเค
บนเน้นแปดห้าเจ็ดนาะครับเนาะ
คิดผ้านี่ก็ได้ตัวนี้
แล้วก็ขีดไว้หน่อยหนึงเนาะ
ล่าง มันสิหูว่าล่างเออ
กันไว้เอากันไว้ตัวอะ
อืม
เลขมันตัวเดียวกันแหละแต่มันเขียนแบบมันมันเกิดเหมือนเยอะเนาะ
อืม
ครับ
อืม
ครับผม
ครับอืมเอา
อ่าโชคดีให้ร่ำให้รวยกัน
มีมีหยังฝากเอ่อท่านผู้ชม FC นะ
พระลูกพี่เขา เลขมันก็ธรรมดาแหล้วเนาะเลขสูตรเวลามันเข่าเข่าเต็มเต็มๆ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่รู้จักหัวดอก
อื
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่เคยหลุด
ม
อืมบ่เคยรู้จักหัวบ่ทันพลาด
อ๋อ
ครับ
จักหัวด
ครับ
แต่ปีใหม่มาบ่ทันรุ้นเลย
แต่เลขเลขวิ่ง เลขวิ่งเขาตลอดเลขวิ่งนี่วิ่งตัวนี้เขาวิ่งศูนย์นี่โอ้วิ่งหาได้นี่
งวดนี้ให้วิ่งหา
ตัวนี้วิ่งหา
บนบ่
บน ให้วิ่งหาบน
วิ่งหาบน
ล่างวิ่งหา
ละ
ล่าง
ล่างด้วยครับ
ล่างวิ่งหรือศูนย์กับสามอะ
ว่าล่างวิ่งศูนย์กับ
ล่างให้วิ่งศูนย์
สาม
สาม
กับเลขสามอ๋อ
ครับผม
อืม
มันเราอยู่หลักสิบ
ครับ
อืม
ล่างก็คือ ตัวตัวเด่นเด่นๆเลยให้วิ่งศูนย์
ศูนย์กับสาม
กับ
ศูนย์ครับ
เอาเอาทั้งสี่เนาะกับสามนี่เนาะทั้งสี่เนาะ
อ่า
ครับผม
เน้นเอาเลยผู้ใดมาก
อะ เขียนไว้น้อยๆอะให้เห็นน้อย
อืมวิ่ง
แต่บนนี่เน้นหาตัวเดียวเลย
ๆครับ
บนวิ่งห้าอ่า บน
วิ่งหาตัวเดียวเลย
เน้น
บนให้
วิ่งห้าตัวเดียว
วิ่งหาตัวเดียว
วิ่งห้านะครับผม
อืม
แล้วแต่ไผสิจับหยังใส่เนาะ
เลขฝันมันสิซื้อให้ซื้อบนล่างเด้อ
อืม
เลข
ฮะ
ฟัน
คู่
ฝัน
บนล่าง
ฝันนี่คู่นี่
คู่นี้ซื้อบนล่าง
ให้ซื้อบนล่างเลยนี่
เลขฟันคือหาเจ็ดกับ
ครู
ห้า
แปดหาเนาะค่ะเนาะ
ห้าเจ็ดแปดห้าให้สื่อบนราง
แต่แต่แต่ตัวนี้เลขสูตรเลขสูตรไม่แค่สองคู่เด้
ค่ะ
อืม
โอ้เลขสูตรมีแค่สองหาง
อะเดี๋ยวผมขอดึงมาหน่อยหนึ่ง
สามเก้าห้า
อะ
เลขสูตรนี่มันไม่แค่เก้าห้ากับ
เก้าสาม
เก้าสามแค่นั้นแหละ
ตัวนี้คือเลขสูตร
อืม
สองตัวนี่เนาะ
นี่สองหางนี่แหละ
สองหางนี่
นี่สองหางนี่
ครับ ตัวนี้คือเลขฝัน
นี่เลขฝันกับสองหางนี่ตัวเดียวนี่แหละแต่เอาหนึ่งมาแทนเจ็ด
แม่นบ่ครับ อ๋อ ครับ
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ครับครับ
อื
นะให้
เข้าใจ
ม
แคปไว้
ขอหนึ่ง
ครับ
ครับผมครับก็มาเป็น
ต่อไปนะครับเด้อ FC
ครั้งแรกในปีหกเจ็ดเนาะนะครับมาหา
ค่ะ
ปู่เสือ สายเขมร
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
เลขฝันมันสิมีสี่ตัวเด้
ครับ
มันสิมีนำเอานำทะเบียนมันสิมีแปดห้าเจ็ดทับหนึ่งทับหก
อืม
พุท
เอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
แต่ตัวนี้มันใจ
แม่นครับ
อืม
มันใจแห้ง
แดงกันไป
มันใจแห้งแปดห้าเจ็ด
มันใจแห้งคือแปดหา
อ่าระวังเจ็ดกับหนึ่งปูวาสั้น
แปดห้า
อื
อืมนะครับ
ม
มันก็สิมาเข่ากับตัวนี้เนาะแปดหาหนึ่งแปดหาเจ็ด
เจ็ดกับแปดกับเก้าออกอยู่เมื่อปี
ครับ
อ่า
อืม
ปีนี้ปีนี้ก็สิเจ็ดแปดเก้า
อืม
เก้ามันหนีได้ยักหวดวังหันวังตะมาได้สิบคู่วังศูนย์เก้าเมื่อนั้น
อืม
ครับ
กับมาฝันวังเมื่อนั้นก็มาฝันว่าโทรศัพท์กับของขาดเครื่องก็
อืม
เพิ่นโทรมาซื้อเอาเลยหางเดียวสามเก้าห้าเลขโทรศัพท์
ครับ
สามตัวเต็มเต็มๆพูดหน่อย
ออกสามตัวเต็มๆอีก ไว้สิบ่ได้มาอีกบ่ปูนี่โค้งสุดท้ายนี่
อืม
โทรเอา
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 เอา
อื
เดี๋ยวก็สิขอเบอร์โทรปู่ไว้แต่ก่อนผมเคยมีอยู่
ม อ่า
วังรอวังรอยี่แปดโอ้โหจักรยานคันหนึ่งกับแปดหนึ่งเท่าแล้ววะ
อื
อืม
มครับกะเป็นแนวทางของปูเสือสายเขมรเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สองแปดหนึ่ง มันก็เข้าเป็นแค่หนนี่เลยเลย
ครับ
นะครับกะ
อ่าวัดเขาก็มาซอยสั่งกระแพงกันมังซอยปูแน่
ปู อ๋อปูอยากสร้าง
ครับ
ปูเอาเหรียญเอาหยังมาไว้ให้นี่ทั้งกรุงเทพเขาได้หลายเติบเลยล่ะ
กำแพง อื
อืม
ผู้ใดส่งมาซอยก็สิก็โอนเหรียญไปให้ส่งเหรียญไปให้
ม อ๋อครับครับไผ
ครับ
โอนมาก็ส่งเลยที่อยู่มาให้พร้อม
อยาก อ่าถ้า FC เพิ่นอยากได้เบอร์โทรนี่ปูอนุญาตให้บ่
ครับผม
อนุญาตให้
อ๋อ
ได้
ครับผม
ถาม แล้วอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงก็ รุ่น รุ่น อันนี้เลยล่ะรุ่นแก้วเลยล่ะบ่แม่นรุ่นขี้ไล่ล่ะรุ่นอันกระลอกกระ
อืม
อืม
แลกบ่เอามาดอก
ครับ
แม่
ครับผม
ก็เราก็แรกบ่เอามาว่าซั่น
นี่ให้เบิ่งเลยนี่
รุ่นก็ละ
อืม
รุ่นนี่
เหรียญ
มีมีเหรียญหยังนี่ล่ะปู่
นี่จะ
เหรียญมีเหรียญพ่อสอใดปู่
จะหลวงปู่มุมนี่สิบเจ็ดหลวงปู่สวงนี่แต่มากะตะมันบังหมดเนาะตาบดีนี่
สิบเจ็ด
อื
ครับ
ม
รุ่นรุ่น รุ่นใบตะเกียนะ
ใบตึกเจีย
บายตึเจีย
ใบตะเกีย
แปลว่าหยัง
อืม ปู่สวงเนาะ
ข้าวน้ำดี
อ๋อ
อืม
ใบตะเกีย
รุ่นเข้าเข้า
บายตึเจีย
มันก็โดนเติบแหละ
น้ำดี
รุ่นเขาน้ำดี
อ๋อรุ่นขอน้ำดี
อืม
ครับ
ปีปีไหนปู่ใบจึกเกียเนี่ย
ปีพศเท่าไหร่นี่จะจำไม่ได้
อืมเอาบ่บ่ว่ากันเนาะนะครับ
สิบเจ็ดน้ำกันละมั้งนี่เนาะ
เออเออเออก็เป็นแนวทางของปู่เสือเพิ่น
รุ่นรุ่นรุ่นแรกแต่แต่ตมาเป็นโยมอ่ะ
อื
อืม
ม
เราให้ตมาองค์หนึ่งไว้
ครับ
บอกจังซี่ได้
อืม
เอ้ยสิเอาให้เบิ่ง
ครับ
รุ่นตมาเรามานอนอยู่บ้านบกตมาว่าท่านได้บวชตมาไปเล่นน้ำเหล้าเราให้มาเหรียญหนึ่งแล้วสิให้เบิ่ง
อืม ครับ ครับ
ครับผม
อ่ะ ปูไปเอาไห้เบิ่งแล้วก็หมู่เฮากะ
ในระหว่างที่ ในระหว่างที่ปู่ไปเอาเหรียญเราก็เบิ่งเลข
ใช่บ่ได้ไลฟ์สดบ่
บ่ครับ
เนาะ เราเบิ่งเลขฐานนะครับผม
ปูแป้วเหล็กสันปูแป้วพระ
เอาพระ
นี่
พระของที่ว่ารับกับมือเลยบ่ครับ
รับกับมือเลยตัวนี้
อ๋อ
โอ
โอ้ นี่พ่วงนี่
้
นี่ตัวนี้ของภาษางพอแต่สงครามโลกครั้งที่สองเราไปตักตำรวจ
อืม
บนผู้ใดมีดอกรุ่นนี่
ครับ
ให้ละหลวงปู่สวงให้โอ้อยู่ในรถอยู่ในรถ
อ๋อบ่ได้เบิ่งสำวาสนา
อืมอยู่ในรถ
อืม
บ่เป็นหยังปู่บ่
แต่มาโทรไป ที่โยมบ่โทรมานั่นล่ะแต่มาได้ได้สี่แสนแต่มาซื้อรถ
ครับ
อื
อ๋อ ได้สี่แสน
ม
ครับ
แต่แต่ถือของได้สี่แสนเงินก็โอนใหายตัง
ครับ
โอนใหายแต่มา
อืม
อืม
ได้ซื้อรถปิกอัพคันหนึ่งแต่แต่มาบ่เอาไปวาดมันขับบ่ได้กับของ
ครับ ครับ แสดงว่าหมู่เฮาก็ดวงดีเห็นตัวแท้ๆของปู่ปกติสิเห็นแต่น้ำเสียง
ไป ไปใช้ก็มีแต่ลูกเคยโทรเข้าใจเข้าไป
แม่น
เนาะ
อืม
ปกติสิเห็นได้ยินแต่เสียง
นี่มีแต่เขียนในสื่อต่างๆที่เราเห็นเนาะ
ในสื่อเอ่อนี่แหละปูของปู่เสือตัวแท้
นี่ ตัว
นี่คือ
ครับ
ตัวตัวนี้ของประสางพ่อตั้งแต่ไป
ตัวจริงเสียงจริง
ห้าสามอืม
อ๋อเอานี่เด้อพี่น้องเด้อเอาให้แคปหน้าจอไว้เน้นๆนะ
ครับ เอา
หกปีแล้ว
ครับ ขอเน้นๆ
ห้าสามนี่มันหก
แคปไว้แคปไว้นะครับ
กันไป
สิได้ตก
บ่เคยพลาดเด้สำหรับเลขปู่เสือสายเขมร
ผู้ใดเบิ่งรวย
นะครับอ่ะบ่ได้เบิ่งคลิปนี้
รวยรวย
ผู้ใดเบิ่งรวย
ผู้ใดเบิ่งก็กดไลค์กด
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ปู่บอกว่ารวย
แชร์เด้อรวย
รวยอย่างเดียว
ผู้ใดอยาก
ครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin Tวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin Tวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ